มันคือบึ้งน้อย Design by Daihatsu in Japan but made in Thailand สิ่งที่คนจะเห็นก็คือผมมีพื้นที่วางขาเยอะมากนะครับ เหมือนในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยผมจะถูกโฉลกกับรถ Toyota Yaris เสียเหลือเกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Yaris Hatchback ที่พาไปดูเมื่อต้นปี แล้วก็ Yaris เอ ที ที่พาไปดูเมื่อปลายปีที่แล้ว และตอนนี้ครับเราอยู่กับ Yaris น้องใหม่อีกหนึ่งรุ่นครับ All New Toyota Yaris Cross ครับ สำหรับ Toyota Yaris Cross นะครับอาจไม่ใช่ชื่อใหม่ที่ชาวไทยรู้จักกันดี เพราะว่าก่อนหน้านี้เมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยเราคงเคยได้ยินชื่อนี้มาแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยมันคือ Toyota Yaris ตัวธรรมดาตัว Hatchback นำมายกสูงใส่พวกโป่งโค้งโป่งข้างอะไรพวกนี้ แล้วก็ขายใหม่ในที่ Yaris Cross หลังจากนั้นไม่นานครับที่ญี่ปุ่นก็มีการเปิดตัว Toyota Yaris Cross อีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ตัวนั้นเนี่ยเป็น Yaris ตัวธรรมดาที่เอามาปรับโครงสร้างใหม่ให้กลายเป็นอเนกประสงค์ ส่วน Yaris Cross ที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็น Yaris อีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้พื้นฐานโครงสร้างแพลตฟอร์ม ดี เอ็น จี เอ คล้ายกับตัว Yaris เอ ที เลย แล้วก็นำมาปรับปรุงในหลาย ๆ ส่วนเพื่อให้มันกลายเป็นรถอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการเปิดตัวไปแล้วนะครับที่ประเทศอินโดนีเซียเมื่อหลายเดือนก่อน และตอนนี้มันก็ได้อยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยครับที่ประเทศไทยณตอนนี้สำหรับในเรื่องของงานออกแบบนะครับตัว Yaris Cross คันนี้เนี่ยเอาจริงๆผมต้องบอกว่ามันมีความแตกต่างไปจากตัว Yaris Cross เวอร์ชันญี่ปุ่นอยู่พอสมควรเลย อย่างแรกที่คุณจะเห็นได้ชัดคือเส้นสายของมันเนี่ยจะดูมีความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวขึ้นมาก เพราะว่าเขาใช้คอนเซปต์ในการออกแบบนะครับว่า solid and dynamic solid เนี่ยก็คือเหมือนแสดงถึงความแข็งกร้าว dynamic ก็คือถึงความพริ้วไหวนะครับสิ่งที่คุณจะเห็นได้ชัดก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยผมว่ามันมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างที่เอามาจากรถหลาย ๆ รุ่นนะครับ อย่างแรกก็คือตัวกระจังหน้าที่ดูแล้วเนี่ยมันดูมีความคล้ายกับ Corolla Cross พอสมควรนะครับ อย่างพี่บอลที่ตอนนี้เป็นช่างกล้องอยู่นะครับ ก็บอกว่ามันคือบึ้งน้อยนะครับ ถามว่ามันบึ้งจริงไหมมันก็บึ้งจริงแหละ แต่ความบึ้งในที่นี้เนี่ยก็ทำให้มันดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโคมโปรเจคเตอร์ด้านในหรือแม้กระทั่งไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับ ซึ่งไฟหน้าตรงนี้เนี่ยเอาจริงมันก็จะคล้ายๆกับรถอยู่รุ่นหนึ่งก็คือตัว Toyota Highlander นะครับ ซึ่ง Highlander เนี่ยมันเป็นรถอเนกประสงค์ที่การขายในประเทศไทยหรอก แต่ว่าตัวนั้นเนี่ยชาวไทยก็ค่อนข้างจะชอบพอสมควร และนี่ครับเอกลักษณ์ของมันก็ส่งมาอยู่ในตัวนี้ด้วย นอกจากนี้ครับนี่เขามีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะ อยู่ทางด้านล่างตรงนี้ ซึ่งไฟตัดหมอกเนี่ยให้ทุกรุ่นย่อยเลยนะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นมาจนถึงตัวท็อปตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น ชิ้นตัวกรอบไฟตัดหมอกที่จะเป็นสีเมทัลลิกนะครับก็ดูสวยงามดี แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่ออีกนิดนึงทางด้านข้างเนี่ยมันจะมีจุดสนใจอยู่อย่างนี้ครับก็คือ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรถแนวอเนกประสงค์เนาะเขาก็เลยจะให้ตัวขอบซุ้มล้อที่จะเป็นขอบพลาสติกด้านมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยที่แตกต่างจากรถที่เป็นพวกเอ่อ crossover ทั่วไปก็คือสังเกตดีๆครับตัวขอบซุ้มล้อของเขาเนี่ยมันจะเป็นขอบแบบเหลี่ยม ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในพวก off-roader ซะ มากกว่านะครับและที่สำคัญถ้าคุณดูดีๆนะถ้าคุณยังจำกันได้กรอบซุ้มล้อแบบนี้มันจะเหมือนกับรุ่นพี่อีกตัวหนึ่งของเขานั่นก็คือตัว Toyota แรฟ โฟร์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีขายในไทยมานานแล้วเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่ใส่มาให้ด้วยนอกจากนี้ครับถ้าคุณดูที่ชุดล้อเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยตัวที่เรารีวิวอยู่เนี่ยมันคือตัวท็อปนะครับ Premium Luxury เขาก็จะได้ล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับซึ่งเป็นล้อที่ มีลวดลายนะครับค่อนข้างสวยงามแล้วก็มีการปัดเงาด้วยนอกจากนี้นะล้อ สิบแปด นิ้วเนี่ยถือว่าเป็นล้อที่ใหญ่ที่สุดในคลาสเลยทีเดียวแต่ถามว่าคลาสอะไรเดี๋ยวเราจะว่ากันอีกทีจากชุดล้อนะครับเรามาดูที่ด้านข้างกันบ้างเราจะเจอกับตัวกระจกมองข้างนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยดีไซน์ค่อนข้างสวยงามแต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าก็คือในตัวท็อปครับเขาจะให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาด้วยนะครับซึ่งก็จะมีกล้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอยู่ทางด้านล่างนี่ให้มาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นออปชันอีกอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจแล้วก็ตัวหลังคาก็จะมีตัว rack หลังคามาให้ด้วยนะครับและมีจุดเด่นอย่างหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกทีด้านข้างก็จะมีในส่วนของตัวชายล่างที่จะเป็นชายล่างแบบพลาสติกนะครับแต่ชิ้นนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นชิ้นทำสีนะก็ดูบึกบึนใช้ได้แล้วก็ทางด้านหลังครับมันจะมีอีกจุดเด่นหนึ่งซึ่งผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยพวกรถที่เป็น crossover กลุ่ม A segment นะครับเขาจะเป็นท้ายตรงแบบนี้แต่ตัวนี้เนี่ยคุณสังเกตดีๆสิท้ายเนี่ยมันเป็นท้ายแบบกึ่งๆลากเลยทำให้มันดูค่อนข้างจะสปอร์ตและน่าสนใจมากนะครับแล้วก็นี่ตัวสปอยเลอร์หลังก็เป็นสปอยเลอร์ที่ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็ แข็งแรงใช้ได้เลยทีเดียวนอกจากนี้ครับนี่มีปัดน้ำฝนหลังมาให้แล้วนะไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยขับไปแล้วเจอฝนยิ่งช่วงนี้หน้าฝนเอ้ยมันจะบังอะไรไหมนี่นะครับมีให้และไฟท้าย ผมมองว่ามันเป็นไฟท้ายที่แตกต่างจากรถโตโยต้าทั่วไปนะเพราะว่าโตโยต้าทั่วไปเนี่ยตรงนี้มันจะเชิดแต่อันเนี้ยมันดันย้อยลงซึ่งจุดเด่นตรงนี้แน่นอนครับถ้าคุณเห็นแล้วคุณคิดเหมือนผม มันคล้ายกับไฟท้ายของรถตระกูล Lexus ทั้งหลายแหละนะครับซึ่งเนี่ยทำให้ตัวรถมันไม่ดูแค่สปอร์ตอย่างเดียวอ่ะมันทำให้ตัวรถดูหรูมากยิ่งขึ้นด้วยนอกจากนี้ครับถ้าไปดูในเรื่องของตัวกันชนท้ายเนื่องจากว่ามันเป็นตัวรถที่มีความอเนกประสงค์เนาะเขาก็เลยจะให้ชิ้นล่างตรงนี้เนี่ยเป็นชิ้นพลาสติกด้านนะครับคนอาจจะไม่ชอบแต่ส่วนตัวผมชอบนะครับถ้ามันเป็นชิ้นสีแบบนี้เราอาจจะกลัวขงกลัวขูดอะไรแบบนี้แต่พวกนี้เอ้ยมันทำให้เราแบบ เออไม่ต้องห่วงอะไรมากนะครับแล้วก็ชิ้นล่างตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นทำสีนอกจากนี้ครับมันจะมีจุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นรถ A segment crossover ก็ตามแต่เขามีออปชันที่น่าสนใจมาให้ด้วยอย่างแรกก็คือฝาท้ายไฟฟ้านะครับแต่ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้าธรรมดานะฝาท้ายแบบ kick sensor ด้วย กุญแจไม่อยู่ เดี๋ยวไปเอากุญแจแป๊บนึงเดี๋ยวมา กุญแจมาละกุญแจมาละ แฮ่เท่ๆนะครับสังเกตนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะลองตัวฝาท้ายไฟฟ้าแบบ kick sensor ให้ดูผมไม่ได้กดนะผมถืออย่างนี้เลยกวาด บอกเลยว่าเป็นออปชันที่คุ้มมากๆนะครับเมื่อกี้คุณอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าผมเอาอะไรมาแปะนะครับมันก็คือป้าย Baby on board นะครับหรือป้ายที่เอาไว้บอกว่าเออตอนนี้มีเด็กอยู่ที่เรามาดูไม่ให้อะไรคือป้ายนี้ส่วนใหญ่มันจะปกติมันจะใหญ่ใช่ไหมแล้วเรามักจะหาพื้นที่ที่มันโล่งๆแปะแต่คันเนี้ย มันมันแทบไม่มีให้แปะเลยแล้วมันจะเป็นโค้งๆอย่างเงี้ยนะครับคือแปะตรงนี้ก็ล่างไปแปะตรงนั้นก็ล่างไปคือผมเชื่อแหละว่าบางคนก็คงจะไม่บ่นหรอกแต่เนื่องจากว่ากลุ่มเป้าหมายของรถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ในช่วงประมาณ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบห้า นะครับซึ่งกลุ่มคนอายุช่วงนี้จริงๆเขาก็มีครอบครัวหมดแล้วแต่ผมยังไม่มีไม่เกี่ยวกันหรอกนะครับแต่เอาเป็นว่ากลุ่มคนพวกนี้ส่วนใหญ่เขาจะเริ่มสร้างครอบครัวแล้วเริ่มมีเด็กกันแล้วนะครับก็ ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นจุดสังเกตเล็กๆที่มีไว้แปะบางคนมีลูกก็จะได้แปะได้ด้วยนะครับแต่แปะตรงนี้อาจจะเตี้ยไปนิดนึงแค่นั้นเอง ไปดูข้างในต่อดีกว่าไหนๆก็เปิดออกมาแล้วนะครับเรามาดูพื้นที่เก็บของสัมภาระด้านหลังบ้างดีกว่าสำหรับพื้นที่เก็บของสัมภาระด้านหลังเอาจริงๆก็ค่อนข้างใหญ่นะเขายังไม่ได้มีการบอกผมหรอกว่าความจุมันเท่าไหร่แต่เดี๋ยวจะให้ดูมันจุอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยพื้นที่ตรงเนี้ยคุณเห็นอยู่แล้วว่ามันเก็บของได้เยอะมากนะครับคือน่าจะวางแบบพวกกระเป๋าที่แบบขนาดสักประมาณยี่สิบกว่านิ้วอะได้สบายๆและนอกจากนี้ครับถ้าเปิดด้านล่างขึ้นมา ล้ออะไหล่ได้หายไปแล้วนะครับแต่ก็แลกมาซึ่งกับพื้นที่ที่คุณสามารถเก็บพวกรองทงรองเท้าอะไรพวกนี้เก็บได้หลายคู่เลยนะครับหรือจะเก็บพวกของแบบ เขาเรียกอะไรเยอะผมไม่รู้จะพูดยังไงต่อนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยมันจะมีอันนี้ด้วยนี่เดี๋ยวผมดึงอันนี้ออกมาให้ดูปึ๊บ นี่ ด้านล่างตรงนี้ครับจะเป็นในส่วนของพวกอุปกรณ์สำหรับใช้ในการเปลี่ยนยางนะครับมีเอ่อมีปั๊มลมด้วยมีเหมือนตัวจุบลมเอ่อหรือตัวพวกแทงหนอนอะไรพวกนี้มีมาให้ด้วยนะครับก็เรียกว่าครบๆนะและนอกจากนี้นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเบาะเนี่ย สามารถพับได้นะไอตัวเนี้ยไอตัวคานตรงเนี้ยก็สามารถเก็บได้ด้วยเดี๋ยวลองเก็บให้ดู ปึ๊บ ชึบนี่เห็นไหมยกเก็บออกมาได้อย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้คุณดูก็คือนี่ครับตัวฝาตรงเนี้ยถ้าคุณพับไว้ด้านบนอย่างเงี้ยมันก็จะได้ตัวพื้นที่เก็บเบาะด้านหลังที่เป็นแบบแบนราบแต่จริงๆแล้วคือคุณสังเกตดีๆอ่ะถ้าคุณมาตรงนี้นะครับมาใกล้ๆคุณจะเจอว่าเนี่ยมันจะมีขั้นตรงนี้อยู่นั่นก็คือหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะวางตัวฝาปิดตรงนี้แบบไหนถ้าวางแบบเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูคุณก็จะได้ นี่ครับพื้นที่วางสัมภาระด้านหลังแบบแบนราบกับตัวพนักเบาะทางที่อยู่คู่หลังตรงนี้นะครับหรือถ้าคุณอยากได้พื้นที่เก็บตรงนี้ที่มันลึกๆหน่อยคุณก็เลื่อนออกมาแล้วก็นี่ครับปึ๊บซึ่งคราวนี้คุณก็จะได้พื้นที่เก็บสัมภาระที่มันลึกมากขึ้นแต่ มันก็จะติดในเรื่องของตัวขยักของตัวเบาะคู่หลังก็แล้วแต่ว่าคุณจะจัดสรรกันก็แล้วกันนะครับสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังตรงนี้ครับ มันมีอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คุณดูนะก็คือตัวนี้เป็นตัวท็อปเขาจะได้ออปชันหนึ่งมาด้วย แตนแตนแตน นี่ครับ เขาให้กล้องหลังมาแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่ออปชั่นเสริมนะ แต่ให้มาแล้วนะครับ คือติดกล้องหลังมาให้เลยเพื่อความปลอดภัย เข้ามาสู่ภายในห้องโดยสารครับ อย่างแรกที่คุณจะเห็นก็คือตัวโทนการตกแต่งสีภายในวัสดุภายในของคันนี้เนี่ย มันจะเป็นสีออก เทาดำนะครับ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าอันนี้เป็นออปชั่นเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะ และจะมีเฉพาะบางสีตัวถังเท่านั้นนะครับ ซึ่งไว้เดี๋ยวคุณค่อยไปดูอีกทีละกัน แต่ส่วนตัวผมมองว่าเฮ้ยการเล่นสี two-tone แบบนี้มันค่อนข้างจะลงตัวนะ อย่างน้อยที่สุดก็คือที่ผมชอบมากๆและถูกโฉลกผมจริงๆก็คือนี่ครับการเดินด้ายตะเข็บด้ายออกเป็นสีน้ำเงินอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยผมเป็นคนถูกจริตกับสีนี้อยู่แล้วนะครับ และมันอาจจะเป็นการบ่งบอกถึงขุมพลังด้วยเพราะว่าคันนี้ใช้ขุมพลังไฮบริดนะครับ ขอลองนั่งบ้าง ครับ ที่ผมปรับให้คุณดูก็คือเบาะของมันครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าและสามารถปรับได้ทั้งหมดแปดทิศทางนะครับสูงต่ำหน้าหลังพนักนู่นนี่นั่นโอเคได้นะครับได้เสร็จแล้ว ปิดประตูเข้ามาปุ๊บสิ่งแรกที่คุณจะเจอก็คือนี่ครับคอนโซลทั้งหมดตรงนี้นะครับเป็นคอนโซลที่เอาจริงอ่ะผมรู้สึกว่ามันแอบจะคล้ายกับของ Veloz แล้วก็ เอ ที เหมือนเอามาผสมผสมกันแต่อย่างหนึ่งที่เขาบอกว่า เป็นสิ่งที่ทำมาเพื่อตัวนี้โดยเฉพาะก็คือนี่ครับถ้าคุณตัดตรงนี้ออกไปแล้วลองมาดูช่วงกรอบตรงนี้มันจะมีความเป็น cockpit หรือก็คือจะมีความอ้อม เข้ามาหาตัวผู้ใช้ผู้ขับประมาณหนึ่งนะครับอย่างตัวนี้ก็เป็นการ์ดชัดเจนแล้วก็ตัวแผงแอร์ตรงนี้ที่เป็นแอร์ดิจิตอลตรงนี้ก็คือจะหักเข้ามาหาตัวผู้ใช้หรือว่าตัวผู้ขับนะครับคือมีองศาประมาณหนึ่งเดี๋ยวเขาลองสตาร์ทดูดีกว่า ตึก เปิดมา เปิดอีกที มาแล้วนะครับทีนี้ นอกจากตัวแผงแอร์ที่จะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับแต่แอร์เนี่ยไม่ได้เป็นแยกโซนนะเป็นแอร์ดิจิตอลแต่แค่ยังไม่ได้แยกโซนแต่อย่างน้อยก็ยังมีแอร์ออโต้มาให้เถิบขึ้นมาก็จะเจอกับช่องแอร์ซึ่งก็ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่า เถิบขึ้นมาอีกก็จะเจอกับชิ้นตรงนี้นะครับที่จะเป็นชิ้นหนังบุนุ่มนะครับแล้วก็มีการเดินสีน้ำเงินและ ขึ้นมาอีกนิดก็จะเจอกับนี่ครับตัวจอที่จะติดตั้งแบบ floating นะครับเป็นแบบ semi float ซึ่ง จอตัวนี้เนี่ยใหญ่มากนะครับขนาดถึง สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับแม้ว่า interface ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันจะแอบ ดูโบราณไปสักนิดนึงแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วของเขาเนี่ยถือว่าใหญ่มากใหญ่ที่สุดในคลาสแล้วและใหญ่เกินคลาสไปเสียด้วยซ้ำนอกจากนี้ครับในเรื่องของฟังก์ชันการเชื่อมต่อของมันเนี่ยก็ยังสามารถเชื่อมต่อทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยนะปกติมันจะมีแค่แบบ Apple CarPlay ไร้สายใช่ไหมคราวนี้สำหรับสาวกที่ใช้ โทรศัพท์ฝั่ง Android ก็ยินดีด้วยครับคุณได้ใช้ระบบ Android Auto ไร้สายแน่นอนในคันนี้นะนอกจากหน้าจอตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของพวงมาลัยบ้างดีกว่าสำหรับพวงมาลัยของเขานะครับถ้าดูดีๆเนี่ยผมว่าช่วงแกนตรงนี้ก้านตรงนี้เหมือนกับของ Yaris a t i v ยกมาเลยนะครับปุ่มเปิมต่างๆเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะมีลูกเล่นในเรื่องของตัวปรับสงปรับเสียงปรับทริปอะไรพวกนี้นะครับมีการปรับเรื่องของตัวระบบ Adaptive Cruise Control มาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวปรับกล้องสามร้อยหกสิบองศาที่บอกไปเมื่อกี้นอกนั้นเนี่ยในเรื่องของ Touching ต่างๆก็จะเป็น หนังสังเคราะห์ซึ่งจริงๆไม่ค่อยนุ่มสักเท่าไหร่แต่ก็ถือว่ากระชับมือส่วนตัวผมก็โอเคกับกับลักษณะของพวงมาลัยตรงนี้อยู่ความใหญ่อะไรโตพวกนี้ ก็เฉยๆนะครับกำลังดีส่วนการปรับเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นการปรับมือซึ่งปรับได้โอเคใกล้ไกลได้สูงต่ำได้ก็ถือว่าครบนะครับถัดจากตัวพวงมาลัยทีนี้เรามาดูที่หน้าจอด้านในกันบ้างไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมนะครับแต่ว่าหน้าจอของเขาเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอแบบ full digital ทั้งหมดโดยจะแบ่งกันนะครับถ้าเป็นตัวจอที่แสดงเรื่องของสถานะการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นจอแบบ Full Digital ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับเอาง่ายๆก็คือยกมาจากทั้ง Veloz แล้วก็ เอ ที นั่นแหละและที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัว รถที่มาจากผมใช้คำว่าแพลตฟอร์ม ดี เอ็น จี เอ แล้วกันเขาจะมีมาตรวัดที่เป็นแบบมาตรวัดความเร็วอยู่ด้านข้างด้านขวาตรงนี้แล้วตัวอักษร ใหญ่มากคือต่อให้คุณไม่ใช่วัยรุ่นอ่ะต่อให้คุณเป็นผู้มีอายุหน่อยๆนะครับก็เห็นแน่นอนนะเพราะตัวอักษรมันแบบใหญ่ขนาดเนี้ยคือ ถือว่าให้มาค่อนข้างจะครบครันนอกจากนี้ครับนี่คุณมาดูตรงนี้ แผงตรงนี้ที่ผมจะให้ดูคืออะไรนี่ครับ มี อี วี Mode มาให้ด้วยซึ่งเท่าที่ผมลองถามดู เขายังไม่บอกนะว่า อี วี Mode ของมันวิ่งได้ไกลเท่าไหร่แต่อย่างน้อยก็มี อี วี Mode มาให้อย่างน้อยเผื่อพ่อบ้านอยากจะหนีออกจากบ้านโดยที่ไม่บอกคุณภรรยาก็ใช้ อี วี Mode นี่หนีไปแล้วกันแต่จะหนีได้สักเท่าไหร่จะหนีออกพ้นหมู่บ้านไหมก็เดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับ
มันมีเสียงสังเคราะห์มึง
มีเหรอ
มีสิ
งั้นคุณหาที่อุดหูให้เมียคุณหน่อยละกันนะครับอันนี้ถือว่าผม guideline ไว้ให้แล้ว อีกอย่างหนึ่งคุณเห็น อี วี ตรงนี้ไหมด้านข้างเนี่ยมันมีปุ่มเซตตรงนี้ด้วยจริงๆมันไม่ได้เซตอะไรหรอกแต่คือเหมือนเป็นปุ่มที่เอาไว้เช็คแรงดันลมยางนะครับซึ่งตัวระบบเช็คแรงดันลมยางเนี่ยก็จะมีมาให้เฉพาะในตัวท็อปด้วยนะนอกนั้นก็จะเป็นพวกระบบแจ้งเตือนชนด้านข้างเปิดฝาท้ายไฟฟ้า พวกเอ่อ traction control พวกป้องกันการชนด้านหน้าอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ระบบไฟสูงออโต้นั่นเองนะครับมาดูเบาะกันบ้างดีกว่าในส่วนของเบาะนั่งนะครับเมื่อกี้ก็ปรับไปแล้วเนาะแล้วก็บอกไปแล้วว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยฝั่งผู้โดยสารมันจะเป็นเบาะปรับแบบแปดทิศทางนะครับปรับไฟฟ้าแต่ถ้าเป็นตัวล่างเนี่ยจะได้หกทิศทางนะครับแต่ว่าในเรื่องของตัวดีไซน์เบาะเนี่ยผมไปลองดูมาแล้วนะครับดีไซน์คล้ายกันเลยนะครับซึ่งเบาะเนี่ยเอาจริงขนาดก็ ผมใช้คำว่าใหญ่นะใช้คำว่าใหญ่เพราะว่าช่วงเบาะตรงเนี้ยช่วงเบาะด้านล่างเนี่ยจริงๆค่อนข้างจะพอดีกับน่องผมเลยผมเป็นมนุษย์หุ่นหมีนะครับหมีอิ่มหมาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณจะเรียกนะครับแต่หมีแบบหมีเบิ่มๆเลยก็สามารถนั่งได้สบายและที่สำคัญคือตัวพนักหลังเนี่ยสังเกตสิ เนี่ยผมสามารถขยับตัวซ้ายขวาได้สบายมากๆนะครับซึ่งถ้ามองในมุมของความสบายมันก็สบายจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าลองไปสาดโค้งก็คงจะไม่ค่อยมีคนเอารถคันนี้ไปสาดโค้งเท่าไหร่อาจจะต้องคิดสักนิดนึงเพราะว่าตัวคุณอาจจะไหลได้ง่ายนะครับก็ลองดูว่าคุณชอบแบบไหนแต่ว่าตัวปีกเบาะเนี่ย ค่อนข้างจะ ไม่ได้แข็งและไม่ได้นุ่มจนเกินไปแต่อย่างน้อยก็มั่นใจได้แล้วก็ตัว ช่วงหัวพนักตรงนี้ก็ไม่ได้ดันหลังไม่ได้ดันหัวสักเท่าไหร่ซึ่งโอเคอยู่ใน position ที่กำลังสบายส่วนผิวสัมผัสของตัวหนังตรงนี้เนี่ย ผมลืม หนังตรงนี้ครับ ถ้าเป็นเบาะคู่หน้านะครับของตัว Premium Luxury และตัวพรีเมียมจะได้หนังหุ้มเบาะที่มีชื่อเรียกว่า ขอสูดหายใจไปนึง Cuore Modulé โอเค ผมเรียกถูกนะครับ Cuore Modulé หนังตัวนี้เนี่ยคุณอาจจะเคยได้ยินจากรถหลายๆ แบรนด์มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi แล้วก็นิสสันนะครับ ตอนนี้มันมาอยู่ในตัว รถของ Toyota ด้วย ถามว่าหนัง Cuore Modulé ดียังไง พูดสั้นๆเลยก็คือมันเป็นเบาะหนังที่ไม่อมความร้อน ถ้าคุณไปจอดรถตากแดดเนี่ยรับรองว่าเฮ้ยมันไม่ร้อนไม่ร้อนแบบไม่ร้อนลวกก้นลวกหลังคุณเหมือนกับเบาะหนังที่คุณเคยใช้แน่นอน มาพูดถึงพื้นที่โดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับสำหรับพื้นที่โดยสารตอนหลังของรถคันนี้เนี่ย แม้ว่าเขาจะวาง position ของรถคันนี้ไว้อยู่ในกลุ่ม A segment crossover แต่ระยะฐานล้อของมันเนี่ยผมบอกเลยว่ายาว กว่ารถในกลุ่ม B segment crossover ด้วยซ้ำดังนั้นสิ่งที่คุณจะเห็นก็คือผมมีพื้นที่วางขาเยอะมากนะครับผมเป็นมนุษย์สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรก็ ถือว่าค่อนข้างจะตัวเล็กนะครับนิดนึงตัวเล็กในที่นี้คือเล็กในด้านสูงก็สามารถนั่งได้สบายๆถ้าเกิดว่าคุณมีพ่อตาแม่ยายหรือพ่อแม่น้องนะครับก็พาเขานั่งได้สบายๆแน่นอนแล้วก็ในเรื่องของความกว้างนะครับ นี่นั่งได้แบบ เหลือเฟือนะครับแขนผมกลางเนี่ยยังเนี่ยกลางสุดแล้วยังไม่แตะอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆแล้วก็ตัวในเรื่องของตัวเบาะเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเบาะนั่งคู่หลังของตัว Premium Luxury แล้วก็พรีเมียมเนี่ยยังไม่ได้เป็น Cuore Modulo เหมือนคู่หน้านะยังเป็นหนังธรรมดาอยู่ที่ผมพูดผิดใช่ไหมว่า Cuore Modulo โอเคอันนั้นมันอีกแบรนด์หนึ่งนะครับแต่มันคือเอาง่ายๆมันไม่ใช่หนัง Cuore Modulé ทางด้านหน้านะครับมันคือหนังปกติหนัง พี ยู ปกตินี่แหละนะครับแต่ผมคิดว่าอันนี้คงไม่ใช่สิ่งที่ concern เท่าไหร่นะครับแต่ในเรื่องของ ความยาวของตัวเบาะนั่งครึ่งหลังเนี่ยส่วนตัวผมว่าพอดีกับกับขาผมนะเพราะว่านี่เห็นไหมมันจะพอดีกับช่วงเนี่ยข้อพับพอดีนะครับดังนั้นก็ถือว่านั่งได้สบายๆมีความเชิดนิดนึงเหมือนจะเป็นหลุมนิดนึงก็โอเค นอกจากนี้ตัวพนักหลังก็มีความเป็นหลุมนิดๆนะครับแต่ว่าเขาเป็นหนังเจาะรูด้วยนะเออดังนั้นก็คงจะไม่ต้องพะวงเรื่องความร้อนเวลานั่งนานๆสักเท่าไหร่แล้วก็ตัวพนักหลังตรงนี้ก็ มีปรับได้นะครับก็โอเค ค่อนข้างใช้ได้เลยนอกจากนี้ครับ มันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะที่ซ่อนไว้ก็คือตัวพนักตรงนี้ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยมันสามารถปรับระดับได้ด้วยนะคืองี้นี่ผมลองดูตึ๊ก เห็นไหม เนี่ยคือปกติแล้วอ่ะเบาะตรงนี้มันพับได้จริงไหมแต่ แล้วก็จะล็อกแบบนี้ แต่ตัวนี้มันปรับได้อีกระดับหนึ่งด้วยก็คือปรับกึกกึกเนี่ยแล้วก็เอนไปเพิ่มได้ก็ทำให้เชื่อว่าคนนั่งข้างหลังเนี่ยน่าจะนั่งสบายขึ้นถ้ายังสบายไม่พอ นี่ครับเขามี ที่วางแขนมาให้ด้วยซึ่งตำแหน่ง position เนี่ยไม่ได้แอ่นลงไปข้างล่างหรือว่าเชิดขึ้นมามากจนเกินไปอยู่ใน position ที่วางแขนซ้ายขวาเนี่ยระนาบซ้ายขวาตรงนี้กำลังพอดีเลยแล้วก็จะมีที่วางแก้วมาให้ด้วยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะติดก็คือ เนี่ยคุณสังเกตเสาตรงนี้สิ หัวเราอะจะหลบมาตรงนี้พอดีถ้ามองในมุมของความปลอดภัยเนี่ยเออมันก็น่าสนใจนะเพราะเหมือนคานตรงนี้จะช่วยรับแรงกระแทกให้แต่ว่าถ้าคุณนั่งข้างหลังคุณจะรู้สึกว่าหันไปปุ๊บ มัน มันมองไม่เห็นนะคุณจะต้องมองคุณจะมองได้เฉพาะ position ด้านหน้าเท่านั้นนะคุณไม่สามารถมอง position ด้านด้านข้างตรงนี้ได้ ถ้าคุณจะมองคุณจะต้องลุกขึ้นมาแบบนี้แล้วคุณถึงจะมองได้ อันนี้อาจจะไม่ถูกใจเด็ก หรืออาจจะไม่ถูกใจผู้ใหญ่ที่นั่งข้างหลังนิดนึง แต่ถ้าเกิดคุณมองว่าตรงนี้มันอึดอัดจริง ๆ แล้วมันจะมีอีกทัศนวิสัยหนึ่งนะครับที่ใส่มาให้ในคันนี้ด้วยก็คือหลังคาด้านบนนี่ครับหลังคาด้านบนของรถคันนี้นะครับตัวนี้อย่างที่บอกมันคือตัวท็อปสุด ซึ่งก็คือตัว Premium Luxury เขาจะมีออปชันหนึ่งที่เป็นออปชันเฉพาะรุ่นมาให้ด้วยก็คือหลังคาที่เป็นหลังคา panoramic sunroof นะครับแบบ fix นะรู้สึกว่าจะไม่สามารถเปิดตรงนี้ได้ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมลองปรับให้ดูเนี่ยครับบานหน้าตรงนี้ไม่สามารถเปิดได้นะเป็นแค่กระจกเฉยๆแต่สิ่งที่ดีงามก็คือมันดีกว่า B segment เอ่อ เอส ยู วี บางคันก็คือไอตัวเนี่ยครับม่านตัวเนี้ยเป็นม่านไฟฟ้า เห็นไหม คือ บี เอส ยู วี บางคันซึ่งผมเชื่อว่าถ้าผมพูดแบบนี้คุณน่าจะเดาออกมันจะเป็นเหมือนแค่แค่ครึ่งบานตรงนี้ส่วนคู่หลังเนี่ยมันจะเป็นม่านแบบที่คุณต้องถอดออกแล้วไปวางที่อื่นแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นม่านไฟฟ้า แล้วเร็วด้วย แล้วเร็วด้วยผมบอกเลยว่าเอออันนี้น่าสนใจและดีมากๆนะครับนอกนั้นความสะดวกสบายอื่นๆก็ถือว่าให้มาครบครันนะครับอย่างน้อยที่สุดนะก็คือนี่เขามีตัวแอร์หลังมาให้สองฝั่งนะครับแล้วก็นี่มีพอร์ตชาร์จไฟมาให้ด้วยนะครับซึ่งพอร์ตชาร์จไฟเนี่ยเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับและอย่างน้อยก็มีสองตำแหน่งแหละนะครับก็ถือว่าครบๆกันไปสำหรับออปชันความสะดวกสบายทางด้านหลังครับพูดถึงสิ่งที่เห็นได้ด้วยตาไปเยอะแล้วนะครับเรามาพูดถึงเรื่องรายละเอียดทางเทคนิคกันบ้างดีกว่า อย่างแรกที่เราจะพาดูเลยก็คือเรื่องของขุมกำลังนะครับขุมกำลังของรถคันนี้เนี่ยมันเป็นขุมกำลังบล็อกใหม่เลยนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริดนะครับรหัสของมันคือ สอง เอ็น อาร์ วี อี เอ็กซ์ นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ไม่เคยใช้ในตัวรุ่นไหนมาก่อนเพิ่งมาใช้ในตัวนี้เป็นครั้งแรกเครื่องยนต์ลูกนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย สี่สูบเรียงนะครับพละกำลังสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรแต่มันจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งพละกำลังรวมที่ได้นะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แรงม้า พี เอส และแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรส่วนระบบส่งกำลังนะครับจะเป็นระบบส่งกำลังแบบ อี ซี วี ที นะครับขับเคลื่อนด้วยชุดล้อคู่หน้าตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยบอกเลยว่าน่าประทับใจมากๆนะครับอันนี้คือตามเคลมนะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามสี่ กิโลเมตรต่อลิตรราวๆนี้เป็นเลขอัตราสิ้นเปลืองที่บอกตรงๆว่าน่าประทับใจจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่น้ำมันแพงแบบนี้นะครับในเรื่องของระบบช่วงล่างของรถคันนี้เนี่ยด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงทางด้านหลังเป็น Torsion Beam มาพร้อมกับเหล็กกันโคลงเช่นกันและที่สำคัญที่สุดเลยคือระบบดิสเบรกให้มาทั้งสี่ล้อนะครับไม่ใช่หน้าดิสหลังดำเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยทีเดียวและไหนๆก็เปิดฝากระโปรงมาให้ดูนะครับผมจะให้คุณดูอย่างหนึ่งก็คือจำได้ไหมว่าเมื่อต้นคลิปแบบผมบอกว่ารถคันนี้มันไปเปิดตัวที่อินโดก่อนแต่จริงๆแล้วสำหรับ Yaris Cross ที่ขายในประเทศไทยครับ Design by Daihatsu in Japan but made in Thailand นะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยโอเคมันไปเปิดตัวที่อินโดนีเซียมาก่อนใช่ไหมหลายคนจะมองว่าเฮ้ยงานประกอบมันจะแบบด้อยหรือเปล่า แต่เอาจริงๆแล้วคันนี้ประกอบในไทย ซึ่ง คันจริงที่ผมได้สัมผัสงานเนี้ยบสมกับเป็นงานประกอบในไทยจริงๆหายห่วงได้เลยครับสำหรับเจ้า Yaris Cross คันนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับตัว Toyota Yaris Cross รุ่นใหม่บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยมีจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตาซึ่งอันนี้อาจจะแล้วแต่คนชอบ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของออปชั่นที่บอกว่าจัดเต็มมากๆนะครับจัดเต็มที่สุดในคลาสเลย เพราะอย่างที่บอกไปคันนี้เนี่ยแม้ขนาดตัวของมันจะใหญ่ขนาด B segment แต่คลาสจริงๆของมันก็คือคลาส A segment ราคาของมันเนี่ยอยู่ในช่วง แปดถึงเก้าแสนกว่าบาท บอกเลยว่าราคานี้คุ้มมากกับออปชันที่ให้มาทั้งเครื่องยนต์ไฮบริดระบบ เอ ดี เอ เอส ที่ครบครัน แล้วก็ออปชันแบบกล้องหน้ากล้องหลังมีมาให้อีกฝาท้ายไฟฟ้าอีก น่าสนใจทีเดียว สิ่งที่ขาดไปก็คงจะเป็นเรื่องของการขับขี่ที่ตอนนี้เรายังบอกไม่ได้นะครับ ว่ามันจะขับขี่ดีสักแค่ไหน ไว้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมอีกทีเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังตอนนี้ผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับ และไว้ค่อยเจอกันใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมกด subscribe ด้วยล่ะ สวัสดีครับ